สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้เราก็กลับมาพบกันพร้อมกับสาระความรู้ในเรื่องของ Twin Flame กันอีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำคลิปสั้นเกี่ยวกับ Twin Flame ในหัวข้อที่ชื่อว่า พลังงานที่ 3 ซึ่งหมายถึงพลังงานที่ 3 ของความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นะคะ และหลังจากที่ได้ลงคลิปไป ก็มีผู้ติดตามบางท่านได้ส่งคอมเมนต์มา บอกว่าอยากฟังเรื่องของพลังงานที่ 3 ที่เป็นเนื้อหาที่มีความละเอียดมากขึ้น ขอให้ทำเป็นคลิปที่อธิบายแบบยาวๆ เพื่อให้เข้าใจได้มากขึ้นได้ไหม ในส่วนนี้เราก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าคลิปสั้นที่เป็นข้อความที่เราได้โพสต์ลงไว้ในเวลาเพียงแค่1นาทีนั้น มันก็อาจจะเป็นเนื้อหาที่กระชับมากเกินไป ในขณะที่หลายๆท่านก็อาจจะยังสนใจที่อยากจะทราบข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้น เราก็เลยตั้งใจว่าจะมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะคะ คำว่าพลังงานที่ 3 นั้นสำหรับผู้ที่อยู่ในเส้นทาง Twin Flame หลายๆท่าน ก็อาจจะยังไม่คุ้นชิน หรือว่ายังไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนใช่ไหมคะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะยังไม่ค่อยมีใครพูดถึง หรือแม้แต่คำว่าพลังงานที่ 1 และพลังงานที่ 2 เราก็อาจจะไม่เคยได้ยิน แต่ที่เราคุ้นชินก็จะเป็นคำว่าพลังงาน feminine และพลังงาน masculine ซะมากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้น เราจึงได้เรียบเรียงบทความนี้ขึ้นมา ด้วยภาษาที่ฟังแล้วจะทำให้พวกเราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะเราเชื่อว่า อาจจะมีหลายๆคนที่กำลังสงสัยหรือเข้าใจผิด คิดว่าพลังงานที่ 3 นั้น หมายถึงผู้ที่เป็นบุคคลที่ 3 หรือหมายถึงความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะแบบ Third Party หรือเปล่า
ก็ต้องขอทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพลังงาน
ซึ่งถือเป็นพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนอยู่ในมิติที่สูงกว่ามิติที่ 3 และไม่ได้เป็นการจำเพาะเจาะจงว่าพลังงานนั้นเป็นพลังงานของใครหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ แต่พลังงานที่ 3 เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ระหว่างพลังงานของคู่ Twin Flame ทั้งสองฝ่าย หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นพลังงานในรูปแบบพิเศษที่จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายมีการ reunion ทางจิตแล้วนั่นเองค่ะ และต้องขอย้ำว่าพลังงานที่ 3 นี้จะเกิดขึ้นหลังจากการ reunion ทางจิตเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่มีการรีทางจิต แต่คู่ twin flame ได้มีความสัมพันธ์ทางกายกันก่อน แล้วหวังว่าวิธีนั้นจะเป็นทางลัดเพื่อนำไปสู่การเกิดขึ้นของพลังงานที่ 3 แบบนั้นไม่ใช่วิธีที่จะทำให้พลังงานที่ 3 เกิดขึ้นได้นะคะ ถือว่าเป็นการเข้าใจผิดค่ะ เพราะจริงๆแล้วคำว่า Twin Flame กับคำว่า Reunion ทางจิตนั้น แก่นแท้ของมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นทางกายภาพ แต่แก่นแท้ของคำว่า Twin Flame คือความเป็นพลังงานที่อยู่ในรูปของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณหนึ่งดวงหรือพลังงานหนึ่งพลังงานที่แยกตัวกันออกมาเป็นสองพลังงาน คือพลังงาน feminine และพลังงาน masculine แล้วพลังงานที่ถูกแบ่งออกเป็นสองพลังงานนั้น ก็แยกกันมาอาศัยอยู่ในร่างกายของมนุษย์เพียงชั่วคราวเท่านั้น และในเมื่อทั้งคู่ต่างก็มีจุดกำเนิดหรือมีที่มาจากความเป็นพลังงาน ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับมารวมเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง จึงต้องเป็นการรวมตัวกันในระดับพลังงานนั่นเองค่ะ เมื่อคู่ Twin Flame ทั้งสองฝ่ายสามารถปรับสมดุลพลังงานในตัวเอง จนเข้าสู่ภาวะรักไร้เงื่อนไขได้ และดำรงอยู่ในคลื่นพลังงานที่มีความถี่สูงได้อย่างต่อเนื่อง คลื่นพลังงานความถี่สูงสองความถี่ก็จะเกิดการรวมตัวกัน หรือที่เรียกว่าเป็นการ reunion ทางจิต และผลจากการ reunion ทางจิตนี้ ก็จะทำให้เกิดเป็นพลังงานในรูปแบบใหม่ขึ้นมา เรียกว่าพลังงานที่ 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งพลังงานรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นมานี้ ก็จะมีพลังมากกว่าผลรวมของพลังงานแต่ละส่วน หรือพลังงานของคู่ Twin Flame แต่ละฝ่ายที่มารวมกัน ซึ่งความพิเศษหรือลักษณะเฉพาะของพลังงานที่ 3 ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการตระหนักรู้ มีการเติบโตทางจิตวิญญาณ และรู้สึกถึงความรักความผูกพันกันในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น พลังงานที่มีความเป็นหนึ่งเดียวกันนี้ ยังจะนำทั้งคู่ไปสู่ความเข้าใจตนเองและความเข้าใจในผู้อื่นในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น ทั้งคู่จะเข้าถึงศักยภาพหรือความสามารถทางจิตที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งในเรื่องของสัญชาตญาณ ความคิดสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ และความลึกซึ้งทางอารมณ์ที่เพิ่มมากขึ้น พลังงานที่ 3 นี้ยังเปรียบเสมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา หรือเป็นสิ่งที่มากระตุ้น หรือมาเปิดเผยให้เห็นถึงปมปัญหา หรือบาดแผลทางใจบางอย่าง ที่ยังไม่ได้รับการรักษา ให้ได้รับการเยียวยาแก้ไขในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และการบรรลุวัตถุประสงค์ หรือการทำภารกิจร่วมกันในโอกาสต่อไป พลังงานที่ 3 หรือพลังงานที่เกิดขึ้นในรูปแบบใหม่นี้ เป็นพลังงานที่เกิดจากการรวมพลังงานของทั้งสองฝ่ายเข้าด้วยกัน ในบางครั้งจึงอาจนำไปสู่ความขัดแย้งต่อกันได้ เนื่องจากทั้งสองฝ่ายยังต้องเผชิญกับเงาในด้านมืด รวมถึงความรู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยของตนเอง นอกจากนั้น พลังงานที่ 3 ที่สร้างขึ้นใหม่นี้ ยังอาจส่งผลในเชิงบวกต่อผู้คนที่อยู่รอบข้างของทั้งคู่ได้ด้วยเช่นกัน และอาจส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมของทั้งสองฝ่าย พลังงานความรักไร้เงื่อนไขของคู่ทวินเฟลมจะช่วยยกระดับจิตสำนึกมวลรวมของผู้คนที่อยู่โดยรอบได้ เพราะความรักไร้เงื่อนไข ถือเป็นคลื่นพลังงานที่ถือว่ามีไวเบรชั่นในระดับที่สูงที่สุด โดยสรุปแล้ว แนวคิดเรื่องพลังงานที่ 3 ของคู่ทวินเฟลมนั้นแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณของดวงจิตดวงเดียวกันในระดับที่ลึกซึ้ง แสดงให้เห็นว่าเมื่อคนสองคนสามารถปรับพลังงานของตนให้สอดคล้องกันได้ ทั้งสองฝ่ายจะสามารถสร้างผลกระทบอันล้ำลึกต่อกัน และยังส่งผลต่อผู้คนที่อยู่รอบตัวพวกเขาได้ ถึงแม้การเดินทางนี้จะต้องเผชิญกับสิ่งที่ท้าทาย เผชิญกับความยากลำบาก และความไม่ปลอดภัยในระดับอารมณ์และจิตใจ แต่ในท้ายที่สุดก็จะนำไปสู่ความรัก ความเข้าใจ ความผูกพัน ความสามัคคี และความเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างสมบูรณ์ และเนื้อหาทั้งหมดนี้ก็คือแนวคิดในเรื่องของพลังงานที่ 3 ที่เราได้รวบรวมข้อมูลและนำมาสรุปให้ฟังกันในคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบเรื่องราวของความรักที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ หรือเรื่องราวอื่นๆ ที่เกี่ยวกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและการพัฒนาตัวเอง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้นะคะ เพราะเราจะมีสาระความรู้ดีๆ ที่เกี่ยวกับทางจิตวิญญาณ มาอัปเดตให้รับชมรับฟังกันไปอย่างต่อเนื่อง ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะสำหรับท่านใดที่มีคำแนะนำหรือมีข้อเสนอแนะดีๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เราได้พูดมา ก็สามารถแสดงความคิดเห็นร่วมกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ